สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกไปที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่คือร้านขายส้มตำครับชื่อส้มตำรสแต่ง หลายคนก็เข้าใจว่าคล้ายก๋วยเตี๋ยวเรือหรือเปล่า แต่ว่านี่เป็นส้มตำและทำไมต้องรสแต่ง ดูนะครับแต่งหน้าร้านนั้นเหมือนรถแต่งจริงๆด้วย ดูเครื่องเคราของส้มตำครับน่าศรัทธาทีเดียว จริงจังแล้วครับ ถามเจ้าของร้านว่าทำไมจึงใช้ชื่อว่าส้มตำรสแต่ง คำตอบก็คือในซอยเดียวกันที่เห็นเนี่ยครับเป็นร้านรับจ้างแต่งรถครับ แต่งสวยมากครับแล้วก็พอตกกลางคืนคนที่แต่งรถจากที่ร้านนี้ก็เอารถมาจอดประชันกันครับ เปิดทั้งไฟทั้งเครื่องเสียงกระหึ่มทีเดียวผู้คนก็จำได้ว่าร้านนี้คือร้านรถแต่งครับหรือรับจ้างแต่งรถส้มตำมาตั้งทีหลังครับก็เลยอาศัยชื่อรถแต่งร้านเนี่ยครับเป็นส้มตำรถแต่งคนจะได้จำได้ ไม่แน่นะครับ วันหนึ่งวันใดส้มตำดังรถแต่งตกลงมา คนอาจจะบอกว่า รถแต่งส้มตำก็ได้ ไปที่จังหวัดชัยภูมิครับชมการแข่งขันกีฬาของข้าราชการครูแล้วก็บุคลากร ครู6อำเภอครับแข่งขันกันมีกีฬาหลายอย่าง วอลเลย์บอลก็มีครับหลายคนบอกว่าทีมนี้ครับเป็นเต็งแชมป์เลยครับ ถามว่าเพราะอะไรถึงเต็งแชมป์บอกว่าตัวทีมชาตินั้นมากันครบทีเดียวเข้าแถวเลยครับเนี่ยครับกัปตันทีมครับกัปตันกิฟต์วิลาวันอภิญญพงศ์ ปลื้มจิตทัดดาวนุสลามะมีถาประภัยพันธ์มาหมดนะครับ แม้กระทั่งโค้ชออสครับมาด้วยครับ เรียกเสียงฮาตามสมควรทีเดียว กีฬาอีกประเภทหนึ่งที่สนุกมากทั้งคนเชียร์คนแข่งก็คือวิ่งกระสอบ งานนี้ไม่ใช่เฉพาะครูไทยแข่งกันครับครูฝรั่งก็แข่งด้วย ไม่เคยวิ่งกระสอบก็มาซ้อมกันหน้างานเนี่ยแหละครับ แล้วก็แข่งขัน ดูครับครูฝรั่งใช้ได้ทีเดียวครับมีทั้งกระโดด มีทั้งวิ่งครบเครื่องทีเดียว หลังแข่งเสร็จแล้วเพื่อนครูถามว่าสนุกไหม ถามเป็นภาษาอีสานนะครับถามว่าม่วนไหม ครูฝรั่งตอบว่าไงครับ ครูฝรั่งอยู่เมืองไทยนานครับบอกว่าม่วนอีหลีม่วนมาก นอกลู่สุดท้ายเดินทางไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับอบจ.สุพรรณครับจัดการแข่งขันอู่ทองจูเนียร์ลีกครั้งที่2เป็นฟุตบอลเด็กอายุไม่เกิน12 ปี เด็กๆมาแข่งขันกันมากมายคุณครูผู้ปกครองมาเชียร์กันเยอะมากครับ นอกจากแข่งขันฟุตบอลแล้วข้างสนามครับแข่งขันออกเสียงชื่อนายกอบจ.ว่าใครออกเสียงได้ยาวที่สุดคนนั้นจะเป็นแชมเปี้ยน ได้นาฬิกา1 เรือนครับโอ้โหเด็กเห็นนาฬิกาแล้วแหมอย่างนี้ต้องเป็นแชมป์ให้ได้ครับ โอ้โหธรรมดาซะที่ไหนครับจีช็อกครับ ดูนะครับนายกชื่อบุญชูครับ
นายกบุญชู
ออกเสียงบุญชูต้องยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้
นายกบุญชู
จริงๆนะสุดยอดจริงๆเอาใจนายกจริงๆครับ
นายก
ตอนแรกคิดว่าคนนี้ครับจะได้แชมป์เพราะยาวจริงๆ ที่ไหนได้ครับคนยาวที่สุดก็คือหนุ่มน้อยคนนี้ครับ ออกเสียงบุญชูลากยาวแทบขาดใจทีเดียว ทำเวลายาวที่สุดครับคิดว่าจะได้จีช็อค ที่ไหนได้ครับรางวัลกลายเป็นนาฬิกาเรือนนี้ครับ คนช็อกก็คือคนที่เป็นแชมป์นะครับพบกันใหม่วันจันทร์ข่าวนอกลู่